สวัสดีครับทุกคน วันนี้
วันนี้เราจะมาลดความอ้วนกันนะคะ ด้วยการไม่กินข้าวเย็น
แต่เรากินอะไรแทน
<laughs> กินทุเรียนอันนี้เพิ่งหล่นใหม่ๆบูไปเจอมาในสวนนี่ให้ดู
อือฮึ อือฮึ
รอยหล่นยังใหม่ๆอยู่
อันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์อะไรเอ่ย
ชะนี ชะนี ก่อนหน้านี้เราเคยกินชะนีแต่ว่าเป็นแบบสุกในปิงใช่ปะก็คืออร่อย
ใช่
คราวนี้ก็อันนี้เป็นแบบเพิ่งหล่นวันนี้เมื่อตอนบ่ายๆก็มากินกันเลยดีกว่าใครแกะ
ใช่ ให้มีนแกะแล้วกัน Lady First
ชิมเลยนะว่าว่ามันจะต่างกับไอ้นี่ยังไงเอาอันไหนดี
ฟังเสียงเคาะนี่เคาะ
เคาะอ๋อเดี๋ยวเคาะนะลองเคาะดู
โอ้ เสียงยังดีอยู่ แล้วก็
มีความสุขปุกปุก
happy ใช่ไหม
อืมมีความสุข
เอาด้านที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่อ่ะ
ด้านที่ไม่ค่อย happy หรอด้านนี้มา
เอาเลย เลือกเลยหนึ่งด้าน
อ่ะด้านนี้แหละใหญ่ดี
อืม
เอาแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห สวยมาก
ยัง
โอ้โห
หลังจากที่
มีด มีดคมจริง
เออวันนี้แกะทุเรียนมาหลายลูกมากเพราะว่าแกะทุเรียนไปขายแบบแกะเนื้อ
แกะเนื้อพันธุ์อะไรอ่ะ
เป็นพัน จริงๆเขารับซื้อทุกพันนะเราผ่าโดนเนื้อแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหมอนทองเนาะเป็นหลักๆก็ราคาดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีแกะทุเรียนเนี่ยมันจะมีถ้าแกะเนื้อมันจะมีเป็นแบบว่าความสวยคะแนนตามความสวยงามนะราคาถ้าแบบดีก็คือมีเกรด A B C D อะไรอย่างงี้เหมือนกันแหละถ้ามันสวยก็คือได้ราคาดี
อืม
อู้ค่อนข้างจะเละแล้วนะอันนี้
อืม
เดี๋ยวลองชิมดูเป็นแบบ
เละจากปูข้าง
เป็นเป็นกลิ่นแบบชะนีหล่น <laughs> ที่แท้
ๆเป็นกินแบบขมแน่นอน
เออกลิ่นแบบน่าจะขมแบบชะนีหล่นที่เราเคยชิมชิมกันอะลองดู
จัดไป
ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้มั้งที่จริงอะมันน่าจะแกะง่ายเนี่ย
เปลือกบางเนาะ
ใช่โชว์เนื้อก่อนนี่ก็มีความเละเลยแหละ <laughs> สมกับเป็นชะนีหล่นเพราะว่าเราเก็บเมื่อตอนบ่ายๆแล้ววันนี้ก็คือแบบร้อนมากเนาะ
ใช่
อืมชิมเลยจ้ะชิมเลยจ้ะ
โอ้โห
เละแบบเหมือนปลาร้า <laughs> แหมเขาเลือกเขาเลือกอันที่แบบแข็งสุด
เปล่า อื้อหือ
กินเปล่านะเดชนะเดชอยู่ข้างล่างนะ
นี่ครับ มามีน กินเลยเหรอ
ไม่อยากกิน
ต้องกินก็ได้หรอกินคนเดียวเดี๋ยวเราบอกเอง ต้องกิน
ชิมดู
กินอ่ะ
ชิมชิมไหนไหนก็แก่แล้วชิมหน่อย
ที่เห็นยุกยิกนี่ไม่ใช่นะยุงกัด
เออจริงๆวันนี้ตั้งใจว่า <laughs> คุยก่อนวันนี้ตั้งใจว่าจะไลฟ์แต่ว่ามันที่สวนมันไม่มีสัญญาณเนาะก็เลยแบบถ่ายเป็นวิดีโอแทน
อืม
มาเริ่มกิน
มา
ชนปะ
อุ้ยอย่าทนแรงดิ
<laughs>
มันเละ
โอเคกินเลยนะ
จ้ะอืม กินไปตบยุงไป
อืม อืม ชะนีหล่น ขม ขมนำ <laughs> เป็นทุเรียนที่มีความขมนำ
เหนียว
อืม
กินดี ขมนิดนิด ขมไปแหละ
ขมสมกับเป็นชะนีหล่น อืมไม่เหมือนกับที่กินสุกในปิงวันนั้น ไม่รู้จะได้ยินเสียงป่ะเนาะ คราวนี้แบบพูดไกลอ่ะนั่งไกล
ก็ไม่แย่นะ กลิ่นไม่แรงขนาดนั้น
อืม
แต่แค่เนื้อเละ
อืม
เหนียวเหมือนเดิม เหนียวจริงๆฮันนี่เนี่ย เอกลักษณ์ของมันคือเหนียว
เหมือนตรงส่วนที่มันเป็นผิวอะเนาะ ผิวข้างนอกกับข้างในอะเหนียวมาก
เหนียว
เฮ้ยเฮ้ยนิดนึง
แต่มันก็ ไม่ได้หวานจัดนะ
อืม
มันจะเป็นมัน เหนียว แล้วก็กลิ่นแรงอืมขม
ขม อืมมันมีความขมขมอะ แต่ถามว่าแย่ไหมก็คือก็ไม่แย่นะเพราะปกติอะไม่ชอบกินอันนี้เลยใช่ปะชะนีอะ
อืม
อันเนี้ยมันก็ยังแบบพอกินได้นะมันไม่ได้แบบ
ใช่
มันไม่ได้แย่แบบปลาร้าแบบก็ปลาร้าแต่มันไม่เหม็นขนาดนั้นอะ
มันก็ อ่าไม่เหม็นมาก
เออ ใช่ กินได้
กลิ่นก็คือหรือว่ากินไปแล้วอะไรไม่ไม่กลิ่น
มี
กลิ่นกลิ่นมีแต่ไม่ไม่แรงแบบ ถึงขั้นยี้อ่ะ
แต่ก็คือใครจะแบบว่าเดินทางหรืออะไรก็คือไม่ควรเอาใส่รถนะกินแบบเนี้ย
กลิ่นแรงสุดแล้ว
ตลบอบอวน วันนี้น่าจะกินหนึ่งพู <laughs> แล้วทำไงกับที่เหลือ
น้ำกะทิให้ยายอ่ะ เหนียวจริงๆ เหนียวแบบ ไม่มีเป็นเอกลักษณ์ของมันเองไม่มี
อืมใช่ อันนี้เม็ดลีบ เม็ดเดียวในภูนี้นะที่ลีบ อืมเหนียว
มา เรียบร้อยจบแล้วหนึ่งภู
ข้าวเย็นของพวกเรา หรือว่าออเดิร์ฟ
เขาว่ากินทุเรียนแล้วไม่อ้วนไงเขาว่ากินทุเรียนเนี่ยน้อยอ้วนน้อยกว่าผลไม้หลายชนิด
หรอ
ใช่ดูจากสำรวจโลกมา
หรอ
หมดเวลาแล้วสงสัยต้องไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวดิเรายังมีอีกตั้งหลายลูกอะ
อ่ะ อ๋อโอเคได้
<laughs> โอเค โอเค ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย